ของที่สั่งจาก Amazon ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ ผมจะแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นหัวตรงนี้ของตัวแจ็ค สามจุดห้า ของไมค์ Lavalier GO ซึ่งแตกต่างจากตัวอื่นยังไง ตัวไมค์ Lavalier ของยี่ห้อ Rode นะครับ อันนี้คือรุ่น Go นะครับ ที่ผมถือนี่คือรุ่นไมโครโฟนนะครับ มันจะเขียนว่า Lavalier GO Lavalier ไมโครโฟน อีกตัวหนึ่งก็จะแพงขึ้นมาอีกเป็นสองเท่าของตัว Lavalier Go ก็คือตัว Lavalier ไมโครโฟน Rode Lav วันนะครับ ตัวนั้นก็จะแพงกว่าสองตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวราคากลางที่ผมถืออยู่ตัวนี้นะครับ ตัว Lavalier Go เป็นตัวถูกที่สุด Lavalier Go จะมีด้วยกันสองสีนะครับ ถ้าเป็น Lavalier Go เฉยๆจะเป็นสีดำ ถ้าเป็นสีขาวจะมีคำว่า White เข้ามาเท่านั้นเอง ด้านข้างฝั่งนี้ก็พูดถึงคุณสมบัติที่เราเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับ ก็เป็นหัว ที อาร์ เอส หัว ที อาร์ เอส ก็คือมันมีช่องสัญญาณ สาม ช่องสัญญาณเห็นไหมครับ ก็มีวงแหวนสีดำสองอันคั่นไว้อยู่ ถ้าเป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ มันจะมี สี่ ช่องสัญญาณนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับ ก็จะบอกเราถึงคุณสมบัติของไมค์ตัวนี้ แล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวไมค์ตัวครอบหัวไมค์ตัวหนีบกับ สิ่งต่างๆที่เราจะไปหนีบนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะหนีบที่เสื้อหรือ ส่วนผมก็จะไปหนีบกับตัวหมวกกันน็อกผมก็แล้วแต่เราจะไปประยุกต์การใช้งานนะครับสำหรับตัวหนีบตัวนี้แล้วก็ซองใส่อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะเป็นซองหนังเทียม สำหรับด้านนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีชื่อรุ่นแค่นั้นเองแล้วก็ชื่อยี่ห้อ ข้อมูลที่ฝาบนก็ไม่มีอะไรก็มีที่ห้อยนะครับมาดูด้านท้ายของกล่องตัวนี้บอกเราเลยนะครับว่าออกแบบแล้วก็ทำในประเทศออสเตรเลียเลยผมก็จะแงะให้ดูเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเหนียวเป็นกาวที่ค่อนข้างที่จะเหนียวมากเลยนะครับว่าจะไม่ใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้ใช้จนได้นะครับ ค่อนข้างที่จะกาวเหนียวเลยทีเดียว อยากให้รู้ว่าเขาแพ็คสินค้ามาค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับ ไม่อยากใช้มีดก็เพราะอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมันมีเนี่ยซอง หนังอยู่ตรงนี้กลัวไป จัดการปาดมันขาดนะครับ นี่ครับข้างใน ซองก็จะมีเนี่ยครับ ตัวหนีบ ผมก็จะไปหนีบที่ปกเสื้อบ้างถ้าพาออกข้างนอกด้วยมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นหนีบที่คางของหมวกกันน็อกนะครับตรงนี้ แล้วก็ มีอะไรอีก สารกันชื้นให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นสารกันชื้นมีมาให้ แล้วก็ อ่า warning เตือนอะไรเนี่ย โอ้ใส่ที่ป้องกันไมค์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไมค์นะครับสายที่เหลือ เรื่องของตัวหนีบตัวนี้นะครับ ผมเคยแกะกล่องตัวนี้แล้วนะครับ คือตัว wireless อันนี้มันแถมมากับตัวไมค์ wireless ที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้อีกไมค์หนึ่งในการบันทึก ก็สังเกตว่าหัวมันใหญ่ไม่เท่ากัน บางอย่างเอาตัวนี้ไปใช้งานกับตัวอื่นไม่ได้นะครับ ผมเลยจำเป็นต้องซื้อตัวนี้มาใช้แทน แล้วก็ผมจะเก็บสายแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันสายหักเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ให้ดู อันนี้เป็นที่พันแผลนะครับของประเทศออสเตรเลียเขาจะมีอุปกรณ์ดูแลรักษาพยาบาล ดีมากเลยหลายอย่างเนี่ยผมก็จะพันแบบนี้ครับผม เพื่อไม่ให้สายตัวนี้มันหัก เพราะว่าตัวนี้เคยหักมาแล้วนะครับ พอดีมันอยู่ในประกันก็เลย ได้ตัวนี้มาฟรี ดังนั้นก็เลยป้องกันแบบนี้ครับ ทำลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มัดรวมกัน เดี๋ยวขอมัดไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน เนี่ยครับผมก็พยายามดัดแล้วก็ทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง ผมก็จะทบ กันมาประมาณนี้ เพราะสายมันยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ เราต้องคำนวณนะครับว่าเราจะไปใช้งานกันยังไง ถ้าผมเอาไปติดกับหมวกกันน็อกผมก็จะทบให้มันเยอะกว่านี้นะครับ ผมจะเอาไปติดกับปก เสื้อเพื่อที่จะทดสอบกับตัวไมค์ ดี เจ ไอ Pocket สอง ในคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะใช้ไมค์ตัวนี้กับ ดี เจ ไอ Pocket สอง ยังไง ให้มันเหลื่อมมาประมาณสัก ห้า มิล มันก็จะมีข้อแตกต่างของหัวแจ็คสองแบบนี้นะครับ ก็คือเอามาใช้กับกล้อง จี หนึ่งร้อย นะครับ ตัว Lavalier Go ตัวนี้เสียบเข้าไปสนิทนะครับ ส่วน Lavalier ไมโครโฟนนะครับ เสียบเข้าไปไม่สนิทครับ มันติดตัวล็อกตรงเกลียวของมันนะครับ ตัวเขี้ยวตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ สังเกตที่สถานะไมค์ตรงนี้นะครับ ผมจะเสียบหัวแจ็คของไมค์ Lavalier Go เข้าไปกับกล้อง จี หนึ่งร้อย นะครับ เห็นไหมครับ สถานะของไมค์มันขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าผมเอาของเจ้า Lavalier ไมโครโฟนนะครับ ที่เป็นหัวแจ็คใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นขอบใหญ่อย่างเงี้ย เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็สถานะของไมค์ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ เสียบลงไป มันติดที่ตรงนี้ ในการติดกล้องเจ้า ดี เจ ไอ Osmo Action นะครับ กับหมวกกันน็อกผม ผมก็จะติดตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเสียบเข้าไม่ได้ ผมก็ใช้วิธีการใช้ตัวแปรงนะครับ แปรงออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากในการจัดเก็บ พอมาเป็นเจ้า ไมค์ Lavalier Go ซึ่งมันเป็นหัวขนาดเล็กนะครับมันก็เสียบได้เลย เวลาปิดเจ้าบังลมของผมก็ปิดได้ง่ายนะครับง่ายกว่าตัวเดิมด้วยซ้ำตัวเดิมหนากว่าเห็นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบกันมองเห็นความหนานะครับหนาแตกต่างกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับผมจะสาธิตให้ดูคร่าวๆผมก็จะนิยมเอาไมค์ Lavalier นะครับเวลาเดินทางไปทำคลิปผมก็จะสอดมาที่แขนเสื้อแล้วก็ติดไว้อันนี้เป็น Lavalier GO ก็คือตัวใหม่ยังมีกระดาษติดไว้อยู่เห็นไหมครับผมม้วนสายยังระยะผมยังได้อยู่นะครับระยะยังยังได้ เวลาใช้ไมค์ของ จี ร้อย นะครับก็ดีนะครับมันก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีพอสมควรเมื่อเทียบกับ ไมค์ Lavalier เวลามีเสียงรบกวนนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตโดยผมจะ ต้มกาต้มน้ำแล้วก็ทำให้เราได้รู้กันนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงผมจะให้เจ้ากาต้มน้ำเป็นตัวทำให้เกิดเสียงรบกวนนะครับผมกับขาตั้งกล้องนี่ พยายามทำให้เกิดระยะห่างเท่ากันความสูงของไมค์แล้วก็ความสูงของไมค์ Lavalier ที่ผมจะยกขึ้นให้มันพอดีกับเจ้ากล้อง จี ร้อย เรามาดูกันนะครับว่าอันไหนมันตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่ากัน ตอนนี้นะครับเป็นกล้อง จี ร้อย ที่ใช้ไมค์กล้องหน้านะครับเสียงน้ำกำลังเดือดมาดูนะครับเสียงน้ำกำลังเดือดเนี่ยผมกำลังพูดไปเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันตัดเสียงได้ดีขนาดไหนนะครับ ลองดูนะครับผมก็จะพูดไปว่ากล้อง จี ร้อย ใช้ไมค์กล้องหน้าเนี่ยนะครับก็จะตัดเสียงรบกวนของกาต้มน้ำที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างได้ เสียงฟังเสียงจากเสียงผมกับกาต้มน้ำ อันไหนชัดเจนกว่ากันนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับไมค์ Lavalier ตัวนี้เข้ากับกล้อง จี ร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาฟังเสียงกัน ระหว่างมีกาต้มน้ำกับเสียงพูดของผมโดยปกติแล้วผมจะมีตัวครอบไมค์ที่ติดข้างในเสื้อก็จะได้มิติในการตัดเสียงภายนอกอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมเคยแกะกล่องไปแล้วเดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างภายนอกกับภายนอกด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบไหนนะครับเดี๋ยวกดสวิตช์ของกาต้มน้ำตอนนี้นะครับเสียงของกาต้มน้ำกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมก็จะพูดไปนะครับว่า กาต้มน้ำมีเสียงรบกวนแล้วก็เราพูดกับไมค์ Lavalier ผ่านเจ้ากล้อง จี ร้อย เสียงก็จะมีความแตกต่างกันให้เราได้รับทราบว่าการพูดจากด้านนอกนะครับของไมค์จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาไปข้างในปกเสื้อนะครับเดี๋ยว ลอด ใต้ท้องเสื้อเข้าไปให้ดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราพูดใต้เสื้อนะครับ พูดใต้เสื้อก็จะได้เสียงประมาณนี้ เพราะว่าผมมีคลิปที่เอาตัวซ่อนไว้ในใต้เสื้ออยู่ไม่ต้องใช้ตัวหนีบนะครับ มันก็จะได้เสียงประมาณนี้ ด้านที่มีตัวหนีบนะครับ มันก็เป็นของไมค์ Lavalier ไมโครโฟนนะครับ อันนี้ก็เป็นไมค์ Lavalier GO นะครับ ไซส์ก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้สำหรับการตรวจสอบคุณภาพเสียงของไมค์สองตัวนี้นะครับ ผมจะไปทดสอบกับตัวนี้ครับของไมค์ ดี เจ ไอ Pocket สอง นะครับ ซึ่งมันเป็นทั้งไมค์ในตัวแล้วก็เป็นตัวส่งสัญญาณด้วย ซึ่งรูแจ็คตัวนี้นะครับ มันสามารถเสียบได้ทั้งสองตัวก็จะไป วัดคุณภาพกันที่คลิปในการทดสอบไมค์ของ ดี เจ ไอ Pocket สอง นะครับ รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ